Star Club Close to
วันนี้น้องโดมจะพาไปเที่ยวนะครับผมตลาดรถไฟ ถ้าเกิดใครอยากจะตามติดโดมไปที่ตลาดรถไฟไปกับช่วงนี้เลยครับผม
ช่วงซุปสไตล์
สวัสดีครับ ผมโดมจารุวัฒน์นะครับ วันนี้เราอยู่กันที่ตลาดนัดรถไฟ
คนเดินดินยังมีความรักให้เธอ
คุณพ่อจะชอบแซวว่าผมเหมือนตัวนี้
ก็พร้อม
เชนถามหน่อยเล็ดมีความลับอะไรบ้าง
โห เยอะอะ
จริงเหรอ
เยอะมากมีหลายเรื่องคือไม่อยากพูด อยากให้เขาเป็นคนพูดเองดีกว่า จะเป็นเรื่องอะไรนะครับ ไปดูกันเลยครับกับช่วง The Secret ครับ
ช่วง The Secret
สุดที่รัก รักเธอคนเดียวอาจจัดไป
สำหรับสุดที่รักของฤทธิ์นะครับ เขาคอยห่วงใยฤทธิ์เขาคอย take care ฤทธิ์ไปกินข้าวด้วยกัน ไปกินไอติมด้วยกัน หวานกันเชียว